ตบคนถ่ายครับ ผมตบหัวคนถ่าย ได้ยินไหมมันจะเป็นเสียงดัง
ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปแล้ว
โอ้พวกมึงนี่
ไปถ่ายรูป
ได้ โอ้ โอ้คันตีนครับคันตีนถ่ายโอ้คันตีนครับคันตีน
เล่นมาวิดีโอเนี่ย เล่นมาดูเรื่องว่ะคลิปนั่นน่ะ
วุ้นยิ่ง
ถ่ายได้แป๊บเดียวไอ้เมย์มันจับมือกูแล้วแม่งกดกูอ้าวซวยเลยกู
เอาครับครับผมสวัสดีครับผมดับยิ่งนะครับ
เอ้ย
ได้อาหารกลางวันมึง คุณมีอิทธิพลมากนะครับเนี่ยที่มีสิทธิ์ถ่ายวิดีโอกับวงตีวงนี้เป็นวงที่โด่งดัง แทบคนทั้งประเทศไม่รู้จักเลยนะครับ ไม่รู้จักเลย เยี่ยม ทำเพลงทีไรล่มทุกครั้งครับ อัลบั้มไม่เคยออกวางแผงทุกอัลบั้มเลย ดังที่สุด
ดีครับ
โอเค
นี่ครับคล้ายๆตุ๊ก
เป็นไงบ้างครับ
นี่ครับลิลี่ลิลี่
ลิลลี่ครับลิลลี่คนที่ลิลลี่เป็นโปรดิวเซอร์วงเราเองนะครับที่ออกแบบทุกอย่างยกเว้นเสื้อผ้า ใช้ไปซื้อหอยจ้อก็ซื้อให้ครับ
ไม่คุณต้อย
ใช้ไปซื้อหอยจ้อ จ้าตรงก๋วยเตี๋ยวซื้อเหี้ยซื้อทุกอย่าง ไปให้หมด แม้กระทั่งลูกอม2 เม็ดบาทยังซื้อให้
กูไปซื้อ
เป็นคนเสีย
เฮ้ยเขาขอแล้วมาดูดิมาดูดิแป๊บนึงแป๊บนึงเอ้ยกำลังถ่ายอยู่
ค่าใจแบงค์เฮ้ยกลัวมาจ่ายแบงค์ อันเนี้ย2,000
แลนด้วยนะ ทำไมคนถ่ายหน้างั้นนะครับคนถ่าย
เคยถ่ายลองถ่ายคนถ่ายหน่อยดิ
แนะนำตัวเอา
โจ เขาเป็นอะไรกัน รถอยู่ตรงกลางนะครับ ไม้ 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 ตบหัวมันทีดิ ไอ้บอสตบหัวโชว์ดิ โต โต ตั้น นั่น นั่น